วิดีโอนี้นะคะ เรามาเช็คกันซิว่าแสงสว่างเนาะในวันที่คุณมืดมิดเนี่ย แสงนั้นคืออะไรนะคะ โดยจุดประสงค์วิดีโอนี้ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องย้อนกลับไปนึกถึง สิ่งเล็กๆนะคะ แม้เพียงเล็กๆ หรือจะยิ่งใหญ่ใดๆก็ตาม ที่เข้ามานะคะ ทำให้วันที่คุณมืดมนเนาะ วันทำให้วันที่คุณไร้ซึ่งความหวังเนี่ย คุณมีแรงขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เพื่อ รู้สึกขอบคุณหรือว่า จะได้ระลึกนึกถึงเนาะ ถึงสิ่งเหล่านั้นนะคะ แสงใดบ้าง นะคะ มีพลังงานที่ชัดมากเลยนะคะ ในวันที่มืดมิดเนาะตามหัวข้อเราเนี่ย ไพ่ของความเจ็บปวด สูญเสีย พลังงานที่รู้สึกว่าจบแล้วชีวิตฉัน มันไม่เหลืออะไร พังทลาย บางครั้งคุณอาจจะโดนซ้ำเติมเข้าไปอีก พอยิ่งโดนซ้ำเติมเนี่ย มันก็ยิ่งแย่หนักเข้าไปอีก แต่สิ่งที่เป็นแสงสว่างเล็กๆนะคะ นั่นคือ คุณรู้สึกเจ็บ คุณเข้าใจว่า โอ้ มันเจ็บปวดเนาะ คือมันเป็นสิ่งที่เหมือนพอเราได้รู้สึกเจ็บปวด เรา ได้รับความรู้สึกนั้นนะคะ มันทำให้เรา เข้าใจเนาะ เข้าใจความล้มเหลว การสูญเสีย หรือว่าจุดตกต่ำของชีวิต เพราะบางครั้งเนี่ยไม่มีอะไรที่จะเป็นประสบการณ์ที่ดีไปกว่าการเผชิญหน้าจริงๆกับความตกต่ำของชีวิต ทีเนี้ยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย อาจจะมีใครสักคนนะคะ หรือ คนไม่กี่คน ที่ ยังพอเป็นกำลังแรงกายแรงใจเนาะ นะคะ แม้เพียงเล็กน้อยอ่ะ แต่ก็พอให้คุณได้ตระหนักหรือรู้สึกได้ว่า เรายังคงต้องหายใจต่อ เรายังคงต้องใช้ชีวิตต่อไป นะคะ เพราะฉะนั้นกำลังแรงใจแม้เพียงเล็กๆ ก็สามารถที่จะชโลมใจของคนที่เจ็บหนักได้เหมือนกัน บางครั้งไม่จำเป็นต้องเป็นตัวบุคคลนะคะ อาจจะเป็น ของชิ้นโปรด สัตว์เลี้ยง ต้นไม้ใบหญ้า ที่ทำให้คุณ รู้สึกดีขึ้นมาได้ พลังงานที่ ตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่คุณจะต้องนึกถึงเนาะ แสงสว่างใดก็ไม่เท่าแสงสว่างในใจของเราเอง มีพลังงานไพ่ของความ เอื้อเฟื้อเมตตา พลังงานที่อ่อนโยนขึ้นมา นั่นคือพลังใจของคุณ พลังงานของคนที่เหมือนเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ไม่ว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นนะนะคะ พอ พอเหมือนมีอะไรแม้เพียงเล็กน้อยเนาะ ที่ที่ทำให้ตระหนักนะคะ หรือ ตัวคุณเองนั่นเองที่ สามารถที่จะ ชโลมใจตัวเองเนาะหรือโอบกอดหัวใจของตัวเองเนี่ยแหละ เพื่อให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นพอมองย้อนกลับไปหรือณตอนเนี้ยคุณอาจจะกำลังแตกสลาย จริงๆแล้วคุณมีจิตใจที่เต็มเปี่ยม จิตใจที่มันอบอ้อมอารี แล้วก็พร้อมมากๆกับการเริ่มต้นใหม่ คือมีความหวังอะนะคะ เพราะนั้นความหวังนั้นสำคัญอย่างมาก และแน่นอนว่าตัวเราเองนั้นเป็นบุคคลสำคัญเลยที่เราจะต้องซาบซึ้งขอบคุณแล้วก็รักตัวเองให้มากๆ พลังงานที่พอเจอเรื่องราวต่างๆนะคะ ยามมืดมิดยามมืดมน คุณจะเห็นแสงไฟเล็กๆนะคะ ที่อาจจะไม่ได้ทำให้เส้นทางของคุณมันง่ายขึ้นซะทีเดียวหรอก แต่อย่างน้อยคุณก็รู้ว่าคุณจะไปทางไหนนะคะ อย่างน้อยคุณก็มีไฟเล็กๆอะให้คุณเดินต่อได้โดยไม่หลงทาง ไม่ตกหุบตกเหวอีกนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ย เป็นพลังงานของความสันโดษการปลีกตัว ต้องขอบคุณนะคะ พลังใจพลังงานบางอย่างหรือตัวตนของคุณนั่นแหละ ที่ลึกๆแล้วเนี่ย คุณยังมีความหวังนะ จริงๆคุณยังมีความหวัง ซึ่งพลังงานเหล่านี้ค่ะ อาจจะช่วยดึงคุณนะคะ ออกมาจากกลุ่มผู้คน ปลีกตัวคุณออกมา หรือเป็นพลังใจที่คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราดูโดดเดี่ยว บางทีพลังงานเหล่านี้ค่ะ ความโดดเดี่ยวหรือพลังงานของการปลีกตัว ช่วยให้คุณได้มีสตินะคะ หรือว่าความเงียบเนี่ยแหละ ทำให้คุณได้เห็นตัวเองมากขึ้น หรือว่าปลีกตัวไปเพื่อหาหนทางในการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นจังหวะเวลาก็ได้ค่ะ ที่เราอาจจะรู้สึกขอบคุณเนาะ แล้วก็นึกถึงว่า เออ มันก็มีช่วงที่เหมือนเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณ ในการที่ได้ปลีกตัว ได้อยู่กับตัวเอง ได้มีเวลาในการทำบางอย่างนะคะ เพื่ออาจจะเป็นแนวทางแก้ปัญหานะคะ หรือเพื่อเป็นโอกาสบางอย่างให้กับตัวเอง พลังงานที่มีความเด็ดขาดชัดเจนเนาะค่ะ ลองมองย้อนกลับไปกว่าคุณจะมาถึงจุดนี้นะคะ หรือลองพิจารณาตัวตนเรานะตอนนี้นั่นแหละว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราก็เป็นคนเด็ดขาดชัดเจนนะ หรือว่าตัดสินใจทำอะไรเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย หรือว่ามีความคมชัดในเรื่องของคำพูด การวางแผนนะคะ ใจเด็ดเดี่ยวมีความกล้าหาญ เพราะฉะนั้นเมื่อพลังงานเหล่านี้ค่ะ เรามีมาโดยตลอด แต่บางทีเราอาจจะนึกไม่ถึง เราไม่คิดนะคะ ลองค่อยๆพิจารณาส่วนนี้ว่า ด้วยความเด็ดเดี่ยว ด้วยพลังงานของการเป็นนักสู้เนี่ยแหละ พร้อมที่จะบุกลุย เผชิญหน้า พร้อมที่จะฝ่าฟัน พลังงานเหล่านี้ทำให้ ความมืดมิดของคุณน่ะเนาะ มันถูกขับเคลื่อนต่อไป ถูกขับเคลื่อนต่อไปจนกว่าจะถึงจุดที่สว่างมากขึ้น หรือจนกว่าจะถึงจุดที่คุณจะได้เห็นปลายทางที่เป็นโอกาส เป็นความหวังหรือเป็นการแก้ปัญหาหรือการไปสู่จุดหมายปลายทาง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เราสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานเหล่านี้ค่ะ ก็ลองนึกดูแม้เพียงเล็กน้อย แต่สิ่งเหล่านั้นนะคะ ล้วนเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญ ที่ค่อยๆโอบกอดหรือว่าทำให้คุณนะคะ ค่อยๆมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือค่อยๆกำลังผลักดันคุณนะตอนนี้แหละ ให้ไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น